บ่พอไถนาหว่านข้าวอีกบ่เว้ย ฝนก็เป็นตาดีแท้ <laughs> พอดีตัวไปเกี่ยวหว่างเดือนมีนาเมษาพอดีตั่ว พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสติล่ะ มึงตกดีแท้ว่าซั้น กูสิไถนาหว่านข้าวอีกก่อนนะว่าซั้น <laughs> ดีกว่าสิไปจ่มไปปล่อยให้ฝน <laughs> ฝนตกคนก็แช่ง ฝนแล้งคนก็ด่า มนุษย์นี่หนอ ด่าทอเทวดา <laughs> เกิดดราม่าบักใหญ่แหล้ว ตากข้าวนำถนนหนทาง ผู้ใดก็ลงแต่ภาพตากข้าวเต็มถนน มันไฮ่นาเจ้าของบัด รถไถดันเบิด สมัยแต่กี้เห็นบ่ ทางมันเป็นทางเกวียนเนาะ เที่ยว พอมีงบมาเขาสิเฮ็ดถนนลูกรัง ลงลูกรัง โอ้ย สิไปซูนนาเพิ่นก็บ่ได้ อยากให้มันกว้างออกไป ไปซูนไปตอก็บ่ได้ ถือพร้าย่างหวนอยู่ <laughs> เขาเฮ็ดคอนกรีตแล้วบาดนี้ เซาะลงนำเลาะทาง จักมันสิได้หลายปานใด สั่นซิกลิก ว่าแม่นหน้าผาพู้นแหล้ว หม่องบ่เซาะก็หายูคามาปลูกใส่สองข้างทาง ปลูกแนวไปปลูกอยู่หม่องอื่นมันสิบ่ขึ้นบ่งามซะบ่ ยูคา ถนนก็ถนนแคบๆ จักโยธาได้บ่จับไปอบรมใหม่อยู่ ถนนกว้าง 4 เมตรจั่งซี้ รถปิกอัพมันก็ 2 เมตรไปแฮงละ โอ้ย สิสวนกันก็ยาก หนหน้าหนหลังว่ามันไถนา ไถติดต่อพุ้นดอก ควายหนหน้าหนหลัง บัดยามเกี่ยวข้าวบัดอยากเอามาตากถนนหนทาง บัดยามเจ้าของแพงดินเจ้าของขอขยายทางให้มันกว้างก็บ่ได้ คันว่าไล่ทางคอนกรีตก็เซาะลงเบิด แต่แม่นย้านนาบ่ได้หลาย จักสิว่าจั่งใดคนความเห็นแก่ตัวของคน สิเอาแต่ประโยชน์เจ้าของน่ะนะ ประโยชน์ผู้อื่นน่ะบ่อยากให้มันได้ บ่อยากให้มันเกิด บ่ว่าสังคมชนชั้นใดก็ตามทุกมื้อนี้ เล็งเห็นแต่ประโยชน์เจ้าของเป็นหลักไว้ มาคิดเบิ่ง นา 5 ไร่ 10 ไร่ จ่งไว้ซะจักงานหนึ่ง พอได้ตากข้าว เพราะมันได้ตากคุปีอยู่แล้วเนาะ คูนขึ้น ดินขึ้น แก้ปัญหา ตัดปัญหาไปบ่ได้ยาก แต่เป็นปัญหาทุกปี ทุกปี ย้อนความเห็นแก่ตัวของคน คันตากมันตากเต็มถนนนั่นนะ ทะเลาะกันบาด กับผู้ใช้รถใช้ถนน บางคนก็ขี่ไปเหยียบเม็ดข้าวถนนลื่น รถแฉลกลงทาง เกิดอุบัติเหตุ ไผล่ะสิรับผิดชอบ เป็นไปจั่งซั้นติล่ะ ถ้าวัดใดมีสถานที่ เอามาตาก ตากวัด ก็คือพระเพิ่นมีเฮ็ดนาแล้ว เพิ่นมีศาลาตากข้าว <laughs> พระเพิ่นเฮ็ดนา พระคุมื้อก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บางหม่องดำนาเป็นเหลืองๆ พระต้องเข้ากับชุมชนให้ได้ เพิ่นว่าไปจั่งซั้นได๋ พระเฮ็ดนาเองเกี่ยวข้าว โอ้ย คนมันนิยมชมชอบ อย่างนี้แหละพระ ไม่ใช่ไปนอนท่ากินแต่กับเขา <laughs> โอ้ย ว่าเฮาตัวนี่ว่า <laughs> โยมก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด พระเจ้าพระสงฆ์เฮาก็ลงไปเล่นนำโยมไปเบิด จักสิเอาไปหยัง บ่เบิ่งบ่ รูปแล้วรูปเล่า เรียกว่ามรณภาพอยู่หั่น เรียกว่ามรณภาพอยู่หม่องนี้ ได้อิหยังดอกไปแหน่ ของหมู่นี้มันทิ้งไว้ในโลกนี่เด้ ของโลกเขาตัวนี้ ทิ้งไว้ในนี่ล่ะ คันถ้ามายึดมาติดในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของทำ คันเว้ากันว่าเฮ็ดสร้างบ่ยึดติดเด้ เพิ่นว่า ผมได้สร้างศาลานี่ เพิ่นว่า ผมได้เฮ็ดโบสถ์นี่ เพิ่นว่า แน่ มันน่ะมีผมไปอยู่หั่นเบิด <laughs> มันบ่แม่นว่าบวชมาแล้วมาสร้างโบสถ์ สร้างศาลา สร้างกุฏิหลังงาม มันสิปิดประตูอบายภูมิ บ่ตกนรก มันบ่แม่นจั่งซั้นใด ผู้สิบ่ตกนรก ปิดประตูอบายภูมิได้ มันต้องบริสุทธิ์เรื่องศีลห้าเด้ ถ้าคนเฮาบริสุทธิ์เรื่องศีลห้า มันก็บ่ยึดติดในสิ่งที่ตนเองทำ มีหน้าที่ก็ทำไป พระก็ โอ้ย มีแต่อยากได้ ขึ้นหน้าขึ้นตาปานสิวเอาโลด หน่อยก็ลงปักหมุดเลขบัญชี ทำบุญนั่น ทำบุญนี่ อ้างแต่บุญ ขายบุญกินไปเทื่อละบาดเนี่ย เห็นบุญนะ พระก็ได้เงิน โยมก็ได้บุญ <laughs> พิจารณาเบิ่ง สมัยคุมื้อนี้ เปลี่ยนไปหลายเติบ จั่งว่าไปเห็นความเป็นอยู่ของครูอาจารย์ ผู้เพิ่นทรงด้วยธรรมวินัยเพิ่นอยู่ ได้ยินเสียงเล่าขานให้ฟัง ว่าอยู่กันลำบากส่ำใด คุมื้อนี้บูชาเงินเป็นใหญ่ มันมีตัวอย่างติล่ะ พระถ้าไปทำธุระแบบโยม เฮ็ดแบบโยม โยมก็ออนซอนนะ ถ้าพระผู้เฮ็ดนำธรรมวินัย บ่มีผู้ใดอยากเข้าไปใกล้หรอก โอ้ย อย่าไปใกล้เด้อ ฮ้ายแท้เด้นั่น <laughs> ว่าไปจั่งซั้นนะ โอ้ยเนาะ เฮาก็ซักแต่ตัวมันเปอะมันเปื้อนแล้วเสื้อผ้า ตัวมันบ่เปอะบ่เปื้อน เพิ่นสิไปซัก ไปทำความสะอาดมันเฮ็ดหยัง มันสะอาดอยู่แล้ว มาวัดก็เอาความคิดเจ้าของเข้ามา พาพระแนะนำเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ พระก็อยากเฮ็ดนำ ไปกันใหญ่ไปเรื่อยแล้วทุกมื้อนี้ พระก็เลยแล่นนำวัตถุ แล่นนำชื่อเสียงไปเบิดทุกอย่าง ถ้าเฮาพิจารณาดีๆ เนาะ บวชเป็นพระมา คือเฮามากะปิจังหันจั่งซี้ก็บอกเขา พยายามลดละออก เป็นฆราวาสผู้ครองเรือนก็สามารถประพฤติปฏิบัติได้ หนีออกจากการติฉินนินทากัน อย่าเอาใจไปหมกมุ่นอยู่หั่น อยู่กับกายกับจิตเจ้าของ มีสติระลึกนึกฮู้อยู่ตลอด คุมื้อนี้มันแล่นนำแต่อนาคต แล่นนำวันข้างหน้า ถ้าเฮาไปอยู่หั่นคือสิดี ถ้าเฮาไปอยู่หม่องหั้นคือสิดี ถ้าเฮามีอันนั้นคือสิดี จนลืมปัจจุบัน เป็นหยังเฮาบ่สร้างความดีตอนเฮายังมีชีวิตอยู่ ตอนอยู่ปัจจุบันแต่ละมื้อ แต่ละมื้อนี่ อยู่ไสก็เป็นคนดี ดีในที่นี้ดีคือคุ้มครองกายจิตเจ้าของ บ่ให้มันกระสับกระส่าย บ่ให้มันเดือดร้อน บ่ให้มันฟุ้งเซ่อ ฟุ้งเฟ้อไป ดีแบบนี้น่ะนะ ดีแบบนี้มันเป็นสัจธรรมของฆราวาส มีธรรมะข่มจิตใจไว้ บ่ให้มันฟุ้งซ่าน เบิ่งพิจารณาไป พระเจ้าพระสงฆ์เฮาก็สิอยากให้แต่เขาเอาบุญ แนวเสียเงินเสียทองหลาย มันของโลกหรอกแบบนี้ เอามาก็จักสิได้บุญส่ำใด ตั้งแต่ยึดติดในสิ่งที่ตนเองทำ ในสิ่งที่ตนเองเสียสละ เป็นยึดติดจั่งซั้น ละโลภบ่ปล่อยบ่วาง โลภโกรธหลงยังเต็มหัวจิตหัวใจอยู่ ให้ปานใดมันก็บ่ไปไสแล้ว เวียนอยู่นี่ ส่ำน้ำเวียนตาไก่นั่น คันเว้าธรรมะเข้ามาหาตัวหาตน มันฟังบ่เป็น ธรรมะของคนคู่มื้อนี่ เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ คันพระขึ้นธรรมาสน์ก็ว่า อาตมากำลังจะสร้างวัดใหม่นะ เพิ่นว่า <laughs> อาตมากำลังจะพัฒนาวัดใหม่นะ อาตมากำลังจะสร้างโบสถ์นะ อาตมาจะปูหินแกรนิตนะ ขัดแล้วมันจะได้เหลี่ยมแป๊บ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  <laughs> โอ้ย มันไปนำกันไปเบิดเอาโลดนะ ไปยังบ่ขัดใจเจ้าของนี่ให้มันสะอาดผ่องใส ให้มันห่างไกลออกจากกิเลสมารทั้งหลาย ผู้คนทั้งหลายเป็นหยังจึงบ่มีสติอยู่กับปัจจุบันนี่ให้มันได้นะ แต่คือเราไปอยู่หั่นมันสิดี ไปอยู่นี่มันสิดี พระสงฆ์องค์เณรเฮาคือกัน อ้าย คุมื้อนี่มาเป็นนายแบบให้เขาแล้วเด้ พระเป็นนายแบบโชว์เครื่องบริขารอัฐธุดงค์หมดแล้วบาด ของสังฆภัณฑ์นะ สองสังฆภัณฑ์นี่นะ พระก็มีใจลิงโลดไปนำ เห็นองค์นั้นพาย โอ้ย เขารีวิวขายย่ามธุดงค์พุ้นนะ รีวิวขายขาบาตรพุ้นนะ รีวิวขายไตรจีวรพุ้นนะ มีหุ่นใส่โชว์แล้ว สมัยมันเป็นไปเนาะ คันพระสงฆ์องค์เณรเฮาก็ใส่เสื้อผ้าคือโยมเขาไปเรื่อย มันงามซะบ่ เบิ่งคือผีคือเปรตนี่บ่เบิ่ง <laughs> ชุดเฮามีใส่ไว้ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ 2,000 กว่าปีมา บ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจักเทื่อ ผ้าคลุม ผ้าสังฆา สบง อังสะ ผ้าอาศัย เครื่องใช้ไม้สอย เหมาะควรแก่สมณะที่เสพ ที่บริโภค ที่อุปโภค อันใดที่มันบ่ขัดต่อสมณะสารูป คุมื้อพระเฮาก็ไปใส่ไปเบิดนะ สัมเพโลโก ค่านิยมของตะวันตกเข้ามา แต่ก่อนก็บ่ทันมีปานใดดอก ใส่ก็อายๆ แต่ก่อน โอ้ย ไปใส่อังสะไหมพรม โลมอังสะ ครูบาอาจารย์เห็นมันฮ้ายคือหยัง โอ้ย มึงใส่ก็บ่เบิ่งแหน่ พากันเบิ่งแหน่เป็นหยัง มันเป็นตาเบิ่งอยู่บ่ล่ะ มันว่าซั่นเด้ เห็นปั๊บมันใส่ปั๊บโลด ก็ใส่จั่งซั้น ใส่อยู่กุฏิก็ไค คนอื่นบ่เห็นบ่หยังนำ ออกมาจากกุฏิก็สิใส่ ก็ใส่โลมไปทางในพุ้น อย่าสิใส่นอกอังสะ บ่เป็นตาเบิ่ง แขนกุดๆ แขนสั้นๆ นั่น คือเสื้อชั้นในไม่ออกนี่ เพิ่นว่าไปจั่งซั้นเด้ ครูบาอาจารย์ คู่มื้อเป็นไปเบิด ใส่เสื้อไหมพรมแขนยาว ใส่หมวกห่มผ้าห่ม นั่งอยู่เทิงอาสน์สงฆ์ จักสิหนาวหยังกะด้อกะเดือ คันว่าจะมาว่าเด้อ พระผู้เฒ่าดอก เพิ่นว่า บ่มีผู้ใดอยากตายแต่หนุ่มเลยล่ะ มีแต่อยากอายุยืน บ่ว่าพระว่าโยมก็ได้ อยากอายุยืนๆ ก็เบิ่งผู้อายุยืนติล่ะ มันเป็นจั่งใด เป็นตาเบิ่ง เป็นตาอยู่อยู่ คือจั่งเขาบ่ว่าบ่สำบายจักเทื่อ เจ็บออดๆ แอดๆ เป็นนั่นเป็นนี่ พวกอายุยืนๆ ก็ได้ เฮาคืออยากอายุยืนแท้ เห็นบ่ ใจมันลิ่งโลดไปในอนาคตไปพุ้น คันอายุยืนๆ มันก็สิเป็นคือพวกอายุยืนอยู่คุมื้อนี่ตั๊ว <laughs> สิเป็นจั่งใด <laughs> ยังจั่งบ่อยาก ถ้ามันสิเบิดก็เบิดไป ยังแข็งแรงอยู่นี่เด้อ มันจั่งบ่ได้ยาก ลุกก็บ่โอย นั่งก็บ่โอย เห็นอิหยังกินก็พอได้กินได้อยากนำเขาอยู่ จิสิอยู่จนเฒ่าจนแก่เนาะ คันอายุยืนมา ลูกหลานผู้เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้อายุจักสิได้บุญหรือสิบาปก็บ่จักคือกัน กระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อย <laughs> ของคนผู้เฒ่าเนาะ อันใดมันก็เสื่อมสมรรถภาพไปเบิดแหล้ว บ่ว่าสติ บ่ว่าปัญญา สัญญา ความจำ โน่นนั่นนี่ มันก็เสื่อมไปเบิด เว้าแล้วก็ว่าบ่ได้เว้า กินข้าวแล้วก็จำบ่ได้ว่าได้กินข้าว คือว่าหาข้าวบ่กินจักเทื่อสู เพิ่นว่า แน่ สิว่าจั่งใดล่ะหมู่เฮา คันลูกหลาน ว่าแต่เคารพครูบาอาจารย์ ว่าแต่เคารพพ่อเคารพแม่ เพิ่นมากราบมาไหว้ก็ โอ้ย ให้พ่ออีแม่ ถ้าแม่นญาติแม่นโยม ถ้าแม่น พระมันเณรให้ครูบาอาจารย์ จะเขาอยากให้เป็นหยัง เขาอยากให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร อยากเป็นต้นโพธิ์ต้นไทรเพิ่นเด้ มันสิถืกเลื่อยเขาหั้นแหล้ว สมัยคุมื้อนี้ว่าซั่นดอก เป็นหยังคือบ่อยากให้ ถ้าว่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรมันจั่งร่มเย็น คือบ่ให้เพิ่นเป็นแอร์ มันสิอยู่สำบายว่าซั่นดอก คันถ้าไปกราบครูบาอาจารย์ โอ้ ขอให้หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ เข้าถึงพระนิพพานเด้อ ข้าน้อย บุญมีวาสนาส่งครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮานะ ผู้ข้าสิปฏิบัติเฮ็ดนำทำตามคำบอกคำสอนที่มันเป็นธรรมวินัย ว่าไปจั่งซั้นเป็นหยัง เฮาคือกัน ให้เพิ่นเป็นแต่ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร เบิ่งที่ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรอยู่สำบาย แต่เพิ่นแล้วก็นกไปเกาะไปขี้ไปจิกไปกินหมากมัน เดี๋ยวก็ว่าพายุเข้าโค่นล้มลง เดี๋ยวก็เลื่อยเขาไปล้ำออก อย่ามันล้มใส่กุฏินั่น ก็ยังสิดันกันไปเป็นต้นโพธิ์ร่มไทรอยู่จั่งซั้น มันเจ้าของมันจะเกิดเป็นคนบาด <laughs> สาธุ ให้ผู้ข้าได้เกิดเป็นคนต่อทุกภพทุกชาติเด้อ ว่าไปจั่งซั้นได้ คันเก็บดูกมาก็มาปั้นหุ่นบาด เอาเงินบาทเงินเหรียญ 10 ใส่ให้ครบอาการ 32 ดอกบาด พระก็ซักอนิจจาเป็น ซักอนิจจาตายแล้วบาด ปั้นงามๆ เด้อ จะสิปั้นหลังค่อมหลังงอเด้อ แม่เฮาสิหลังค่อมหลังงอ คนเฮาสิเกิดมาสมบูรณ์ ความเจ็บป่วยบ่เบียดเบียนมาก คนมันต้องบริสุทธิ์เรื่องศีลห้าเด้ บ่ได้อยู่เฮาปั้นเอาเขียนเอาเด้ ความคิดของคน พระก็บ่ได้บอกได้สอนแล้ว หรือเขาบอกเขาสอนก็บ่ฟังบ่จัก พอได้สวดกุศลากินน้ำซองขาวไปซั่นตินะ จักสิว่าจั่งใด คุมื้อมันยังบวชหลายบวช บวชเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย บวชเลี้ยงครอบครัว บวชเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง แม่นบ่ คันเป็นเรื่องเป็นราว โกงเงินวัด ยักยอกเงินสงฆ์แหน่ เพิ่น โอ้ย ไปฝากอยู่นำน้อง จักเท่าใดล้าน ไปฝากอยู่นำพี่นำน้อง จักเท่าใดหม่อง เป็นจั่งซั้นใด จั่งว่าเฮาก็สิอยากให้แต่โยมได้บุญ ตัวพระพันได้เงิน เงินมันหลาย ใจบ่บริสุทธิ์ มันก็เปลี่ยนไปทีละคน ส่ำชาวบ้านเฮานี่ล่ะ แต่บ่ทันได้เป็น อบต. คือจั่งย่างบ่มาดปานใด คือจั่งจะคุยกับเฮาเหลียวเบิ่งหมู่อยู่ <laughs> คันได้เป็นแล้วมันเป็นทรงใหม่ เห็นบ่ บ่ว่านักการเมืองใหญ่ระดับประเทศ และนักการเมืองท้องถิ่นแม่นบ่ มือก็อ่อน ย่างก็ค่อมหัวพู้นตั๊วยามเข้าหาชาวบ้าน ยามเพิ่นอยากได้ คันเพิ่นได้เป็นแล้ว มันสิเห็นเฮาซะบ่ ย่างอกไผไหล่ผึ่งเว้า คักคือหยังนั่นตั๊ว พิจารณาเบิ่งหั้นนะ เฮามีหน้าที่ประพฤติปฏิบัติมักน้อยสันโดษ เฮาก็บอกญาติบอกโยมสอนกันไป คุมื้อเฮาละเอานำเขาไปเบิด คันพระมรณภาพ มาสวดอภิธรรมนะ คือบ่เฮ็ดนำครูอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนไว้ บ่ต้องมาสวดกุศลาให้ผมดอกเด้อ ผมเฮ็ดมาเบิดพอแฮงละ คันถ้ามันได้บุญถึงสวรรค์นิพพานย้อนกุศลา เพิ่นก็สิได้คือกันตั๊ว เพิ่นสวดมาจักเท่าใดพรรษาเนาะ กุศลาก็ดี <laughs> พิจารณาเบิ่งนั่นนะ จั่งว่า โอ้ย คันถ้าทำบุญ อุทิศให้ดวงวิญญาณ อดีตหลวงพ่อ อดีตเจ้าอาวาส ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป มันน่ะบ่ต่างจากฆราวาสญาติโยมก็เฮ็ดบุญ เฮาเฮ็ดบุญด้วยแบบนักปราชญ์บัณฑิตผู้ประพฤติปฏิบัติ เป็นหยังคือบ่เปลี่ยน พระเฮาต้องละเอียด ลงรายละเอียดไปให้มันชัดเจนลงไปเนาะ เปลี่ยนเด้ล่ะ บูชาธรรม คำสอนของครูของอาจารย์ เหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะระลึกนึกถึงคำสอนและปฏิบัติตาม ว่าไปจั่งซั้นตั๊วเนาะ แต่สิไปอุทิศให้เพิ่นอยู่จั่งซั้นเนาะ แล้วบ่คิดว่าเพิ่นสิไปไส ก็ไปดูถูกอาจารย์หลวงพ่อเจ้าของติล่ะ เปรต 12 ประเภท มีอยู่สองประเภทเด้ มันสิได้กินของคากทูตไถเฮานะ ก็สิไปว่าอาจารย์เฮาเป็นเปรตซั่นบ่ คันซั้นบาด คือจั่งหมู่เฮาญาติโยมก็เฮ็ดกัน เห็นบ่ พ่อแม่ตายไปจักเท่าใดปี จนเขาม้างธาตุเอากระดูกหนีไว้หม่องใหม่แล้ว ถึงยามมาบุญข้าวสากก็สิไปย้ายแต่ข้าวสากอยู่หั่น มันบ่มีเทวดามากินเด้ข้าวสาก ฟังเพิ่นเว้าติล่ะ นายเนรบาลเปิดประตูนรก บุญข้าวปรับดินเปิดประตูนรก เพิ่นว่า ช่วงเดือนหนึ่งนั่น ปล่อยให้ผีเปรตอยู่นรกมาหากิน ไผบ่ไปยายสิพ่อแม่สิบ่ได้กิน เฮาก็คือบ่คิดว่าพ่อแม่เฮาเป็นเทวดา เป็นพรหม เป็นพระอินทร์ อยู่สวงสวรรค์พุ้น เฮาคือบ่คิดไปแหน่ว่านั่นล่ะ แต่สิคิดว่าแต่พ่อแม่เจ้าของเป็นเปรตอยู่หั่น เป็นเปรตตัวจั่งเอาไปยายให้กินอยู่จั่งซั้น พิจารณาเบิ่ง บางหม่องเอาเงินใส่นำเพิ่นได้ จั่งว่าห้วยบุญโยมพระได้เงินตัวนี่ พิจารณาเบิ่ง ซุมื้อเฮาพิจารณาเบิ่ง เฮ็ดอิหยังบวชเข้ามา ยามเข้าพรรษาก็หาขอแต่พระ พอได้กฐิน พอได้สร้าง เพิ่นว่า คือบ่สร้างเจ้าของนี่ให้มันเป็นพระ อยู่น้อยอยู่หลายก็สร้างเจ้าของให้มันเป็นพระ ถ้าบวชมาสิสร้างเอากฐิน สิบวชมาเฮ็ดอิหยัง ถ้าบวชมาหาเงิน อยู่ทั้งโลกมันก็สิพอหากินได้อยู่ตั๊ว แข้งขาเคิ่งอยู่ก็ได้เนาะ มีสติปัญญาอยู่ แม่นมันบ่ร่ำบ่รวย เงินทองกองพะเนินเทินทึก มันก็สิพอได้กินได้อยากอยู่ตั๊ว แฮ่งมาเฮ็ดอยู่ในเพศของผ้าเหลืองแล้ว มันแฮ่งสิเป็นบาปไหม้จิตไหม้ใจเจ้าของความอยากได้เนาะ ว่าพระข้าเพิ่นว่าซื้อขี้ดินขยายวัดอีกแล้ว ว่าพระข้าเพิ่นว่าสร้างศาลาอีกแล้ว ว่าพระข้าเพิ่นว่า มันก็เฮ็ดมานำกันอยู่ดอก แบบแปลนมันมีนะ ความเห็นจั่งซั้น ผู้บวชก่อนไปก็เฮ็ดไป เฮ็ดไปแล้ว เฮาภาวนาไปนำ มันบ่แม่นทางแล้วเด้ นี่ก็หยับออกนะเนาะ สิไปหมกมุ่นมันหยังพอปานนั้น มีก็เฮ็ด บ่มีก็ปล่อยไว้จั่งซั้น ถอยออกมาตั๊วเนาะ พิจารณามันก็สิดันได้อย่างเดียวอยู่พอปานนั้น จะแค่สร้างแต่โบสถ์ จักเท่าใดปีก็หาผู้บวชนำผู้หนึ่งก็บ่ได้ คันถ้ามีพระจำพรรษาก็ไปขอหม่องหั้นหม่องนี้ จั่งได้จำพรรษา มีพระจำพรรษา มีหมู่ เพิ่นอยากสร้างโบสถ์ โอ้ย แล่นหาเจ้าภาพศรัทธามาสร้างโบสถ์ ผู้ไปขอเขานี่ มันสร้างความหนักใจกับผู้ถืกขอตั๊ว แต่เฮาสิวางได้จั่งใด คันขึ้นเทศน์มันว่าวางจั่งซั้น วางจั่งซี้ วางจั่งใด เฮาขอแต่เขาอยู่ คันมีงานมีการก็ขอโรงทานนำผู้นั้น ขอโรงทานนำผู้นี้ ขอให้แม่ออก พ่อออกไปเหยียบวัด ไปหาวัดแหน่ เราเป็นผู้ขออยู่ตลอด ผู้ขอสิจักพอบ่ล่ะนะ พิจารณาอยู่ โอ้ย เฮาเห็นไปจั่งซั้นเด้ คู่มื้อนี่ สิเอาอีหยัง สอนญาติสอนโยมก็สอนเขาจักอดทน อดกลั้น ปล่อยละวางให้มันได้ อย่าสิไปจมหมกมุ่นอยู่นำกับกิเลสตัณหานั่นหลาย ชี้โทษให้เขาเห็น การติฉินนินทาว่าร้ายกัน มันประกอบให้เกิดอกุศล ไผทำอิหยังผิดพลาดไป มันก็เป็นผลให้เฮาได้รับ บ่ว่าทางตรง บ่ว่าใกล้ บ่ว่าไกล บ่ว่าทางอ้อม มันก็สิได้รับ เกิดขึ้นมา คิดเบิ่งขนาดองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นยังได้เสวยผลกรรมเพิ่นอยู่ เห็นบ่ เพิ่นเป็นผู้ตรัสผู้เว้าเอง แต่ว่าใจเพิ่นบ่ได้เสพนำ กายก็รับไป นั่นติ เฮาบ่ย้านบ่ เป็นอยู่คุมื้อนี้มันบ่ตื่นตระหนก บ่เป็นเหตุให้ตื่นตระหนกเรื่องกรรมชั่วบ่ พิจารณาเบิ่ง ก็อย่าสิไปฟ้าวเชื่อไว้ได้ หัวโล้นๆ ห่มเหลืองๆ คุมื้อนี้มันบ่แม่นธรรมดาปานใดเด้ ต้มกินเงินคนระดับเป็นร้อยล้านพันล้านก็มา เป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่พุ้น เฮาสิเชื่อไผ เห็นบ่ คันว่าวงการสีกากี วงการเหลืองเขม้นนี่ คนก่นด่าไปเบิด วงการสีกากีเกิดขึ้นบาด โอ้ย เฮาประชาชนก็พอได้เห็นว่า ห่วย ว่าสิเพิ่งสีกากี มันบ่ได้เพิ่ง แต่ว่าแต่ซุมมันยังสาวใส่ให้กันกินอยู่หั่น <laughs> สาวใส่ให้กากิน แล้วบ่มีหม่องสิดี หม่องสิเพิ่งได้จักเม็ด พิจารณาเบิ่ง ย้อนอิหยัง ย้อนความอยาก ผู้ใดทำกรรมอิหยังไว้ก็ได้จั่งซั้นแหล้ว รอแต่มันสิปะทุผลขึ้นมาเท่านั้นแหล้ว พิจารณา ถ้าทุกคนตั้งใจเอาปัจจุบันให้มันดีๆ นะ บวชมาก็เอา มุ่งมั่นไป เรื่องธรรมไป เรื่องลดละละวาง มีขันติข่มกิเลสให้จนมันหมดเสี้ยงไปจากกมลสันดานเฮาพุ้นเด้อ ส่วนตัวมันจั่งสิเป็นบุญเป็นกุศลให้เฮาได้ อ้าว เว้าให้ฟังไปซั่นละ